เชอรี่จัง
ครับสวัสดีเช้านี้ครับผม จะออกไป สวนหญ้าครับผม เอาอาหาร ไปให้นางก่อน ไปโรยๆปุ๋ยสักหน่อยนะครับผม เร่งปุ๋ยให้หน่อย เมื่อคืนก็ฝนมานิดนึง จะได้ทันกันนะครับ อืม เดี๋ยวกลับมาจะได้ เอาหญ้ามาด้วย ตรงนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วครับตรงนี้ ถึงเย็น ปุ๋ยพร้อม เครื่องตัดหญ้าพร้อม ไป เดินทางครับ ครับมาถึงแล้วนะครับผม จะใส่ปุ๋ย เร่งสักหน่อยนะครับผม สิบกว่าวันก็จะได้กินแล้ว นะครับเร่งทางนี้ ทางนู้นก็ยาวแล้วแหละ ไล่ทางนู้นมาทางนี้ ได้กินรอบที่สามนะครับ อืมเนเปีย ใบเริ่ม อืม อืมใบเริ่มแดงแล้วนะครับด้านใน โอ้ ต่อแรก ใกล้แล้ว อ่า พังมะนาว เดี๋ยวเสร็จใส่ปุ๋ยเสร็จก็จะ หาเกี่ยวหญ้าแถวๆนี้แล้วครับผม ติดรถไปด้วย โอเคครับลุยต่อมาคนเดียว ได้แล้วสี่มัดนะครับผมหาเอาตาม ป่านี่แหละป่าหญ้านี่เปียนี่แหละครับผม ไปไปขึ้นรถ อือหือ ฝนตกมาพอจะ ได้จุความเย็น เดี๋ยวหาเพิ่มอีกสัก มัดสองมัดกด เพิ่มเติม ขึ้นไว้แล้วสาม ปึ๊ดสุดสุด โอเค ไป หาเพิ่มอีกสอง ได้ครบตามจำนวนแล้วนะครับผม จอดในร่มก่อนนะครับเดี๋ยวหญ้าจะเหี่ยว จอดไว้ร่มเดี๋ยว ไปพักผ่อนก่อน กระท่อม นั่งกระท่อมก่อน โอ้แถวนี้ก็หวานนะครับผมแต่ไม่ขึ้นเลยนี่ คือไม่ได้ไถไว้ หวานอยู่ครับนี่ หวานหญ้าใบข้าว โอ้ หญ้าขึ้นตามขี้ปุ๋ยขี้วัว ขี้ช้างก็มี นะ ขี้ช้างเราก็มีเอา ปุ๋ยทั้งนั้น ใกล้แล้วใกล้แล้วรอบสามอีกไม่ถึงอาทิตย์ก็ได้มาเกี่ยวแล้ว พักก่อนพักก่อน พักลมก่อน โอ้ หาอะไรเอาเท่านี้ก็ได้ ต้นอ้อยก็จะโตแล้วต้น โอเคครับ พักผ่อนก่อน นอนหลับไปตื่น ป่ะ เข้าบ้านเข้าบ้านอาเชอรี่คอยอยู่ โอ้บริเวณที่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยต้น เข้าบ้านแล้ว บ่าย หาเที่ยงเชอรี่ ดินเปียกนี่ ไปไป มาแล้วมาแล้ว กินน้ำก่อน ใส่ชุดเที่ยงเออ เต็มพื้นเลยนู่น เต็มพื้นเลย ไปเคลียร์เรียบร้อย มา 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 มามา ขยับมาอีกฮึ ไป อืมขยับไป อืม อืมมันจะหยุดอยู่แถวนี้อืม ขึ้นไปอีกไปฮึ ทำตึงอืม เดิน ไปเร็ว ฮึ อืม อืม โอ้ ไก่เขี่ยสะเลย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวลงอาหาร จัดไปอีกชุดนะครับ ชุดนี้ก็ถึงค่ำแล้ว อืม อย่าอย่า อ้อย โอ้ไม่สนอ้อย ไม่ยังไม่สนอ้อยสนหญ้าไปก่อน หญ้ารวม ปิดน้ำก่อน กี่โมงแล้วเนี่ย ออกไปไล่มันอีกบ่ เหลืออยู่นิดเดียว อืมมาทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เคลียร์ โอ้เล่นต้นไม้ ทั้งถูทั้งเล่น แต่ อยู่นอกบ้าน เผาขยะก่อน เปียกเลยขยะเปียก ไม่อยากจะไหม้ละ ลมเย็นดีนะ บ่าย มาต่อมันให้เสร็จก่อนนะครับผม เหลืออีกไม่กี่ ถังก็เสร็จแล้ว เมื่อวานยาหมดวันนี้มาต่อนะครับ เอาให้เสร็จวันนี้ เช้าฝนมา มันเลยไม่ได้มา มาบ่ายเลย แดด โอ้ เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว กลับบ้านได้ ค่ำพอดี พาเจลลี่อาบน้ำพอดี เสร็จสิ้นภารกิจ เรียบร้อย ตรงนี้คิดแผนไหนอีกไปทางไหน มันน้อยจะต้องบำรุงอีกแล้วมันน้อย ไปเข้าบาท กินน้ำกินน้ำเร็วตัก อืมเดี๋ยวโคลนในมาสาดขางเฮ้ย ไป ตัก ทายางด้วย มีรอย รอยงา ขูด ชัดเลย นั่น นี่มาคายเร็วเถอะ บัวแล้ว น้ำหมดแล้ว นั่น แฉะหมดแล้ว อืมอยากขึ้นอีก บน แห้งแล้ว กินเอ็มก่อน ตากบน สูง เออ สูง แดดจะได้แรงแค่ตอนบ่ายตอน สี่โมงห้าโมงเลย บน อีกอีกอีกมันยังไม่หมดด้วยนั่นอีกบน โอ้ต้องขัดแล้วนี่ แรงขัดแล้ว อยู่ไปนอนทับอะไรอีก จะวัดประจำวัน เช่
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ